เวรกรรมค่ะ เขมรห้าวปิดด่านจันทบุรี เจอฤทธิ์ทหารเรือไทย สุดท้ายหงอต้องรีบเปิด หวิดซวยทั้งประเทศค่ะ ไทยเดือดจัดเลยค่ะ เขมรห้าวสั่งปิดด่านจันทบุรีกะทันหัน เจอฤทธิ์ทหารเรือไทย สุดท้ายหงอต้องรีบเปิด หวิดซวยทั้งประเทศค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ 13 มิถุนายน 2568 นะคะ เวลา 11:37 น.มีรายงานว่าประตูด่านพรมแดนฝั่งกัมพูชา ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ปิดโดยไม่แจ้งค่ะ รถติดค้างหน้าด่านการขนส่งสินค้าข้ามแดนหยุดชะงักโดยทันทีค่ะ ขณะที่ด่านฝั่งไทยเปิดปกติค่ะ ในส่วนของการเดินทางผ่านแดนสำหรับประชาชนยังสามารถเข้าออกได้ตามปกติค่ะ ซึ่งพบมีแต่แรงงานกัมพูชาเดินทางกลับกัมพูชาเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะ ทางกองทัพเรือได้มีการชี้แจงถึงกรณีการปิดด่านของทางฝั่งกัมพูชาว่าส่งผลให้มีรถขนส่งสินค้าค้างอยู่ที่ด่านเป็นจำนวนมาก โดยค้างอยู่ฝั่งไทยประมาณ 150 คันเลยนะคะ ค้างอยู่ฝั่งกัมพูชาประมาณ 70 คันค่ะ ทั้งนี้ค่ะกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดได้เร่งรัดประสานงานกับฝั่งกัมพูชา ขอให้มีการเปิดด่านระบายรถที่ตกค้างของทั้งสองฝั่ง เพื่อไม่ให้ประชาชนเกิดความเดือดร้อนค่ะ โดยเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะคะ ฝั่งกัมพูชาได้เปิดประตูเพื่อระบายรถขนส่งสินค้าทั้งสองฝั่งแล้ว ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ประจำด่านได้เข้าช่วยอำนวยความสะดวกดังกล่าว เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการผ่านแดนค่ะโดยล่าสุดวันนี้ค่ะ เวลาประมาณ 8 นาฬิกา ถือว่าเป็นวันแรกค่ะ ของการเปิดด่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี หลังด่านช่องโดง กรอมเรียง จังหวัดพระตะบอง ฝั่งตรงข้ามปิดประตูรถขนส่งข้ามแดนเมื่อวานนี้ค่ะ ส่งผลให้บรรยากาศบริเวณหน้าด่านค่ะ มีรถขนส่งสินค้ารอข้ามแดนบางตาลงอย่างเห็นได้ชัด พบเพียงการเดินทางมารอข้ามแดนของแรงงานชาวกัมพูชาที่เป็นไปตามปกติค่ะ จนเวลา 9 นาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาเปิดด่านของฝั่งกัมพูชา ประตูด่านช่องโดงกรอมเรียง จังหวัดพระตะบอง ช่องทางรถสินค้าวิ่งผ่านยังปิดเช่นเดิมค่ะ เปิดเพียงช่องทางเดินให้กับผู้คนและแรงงานผ่านข้ามแดนค่ะดร.รัฐวิทย์ ตั้งเกียรติพัชระ นายกสมาคมการค้าการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดจันทบุรี กล่าวว่าประตูด่านฝั่งไทยทุกด่านของจังหวัดจันทบุรียังเปิดตามปกติค่ะ ส่วนฝั่งกัมพูชายังปิดด่านอยู่นะคะ การขนถ่ายสินค้าข้ามแดนจึงไม่สามารถดำเนินการได้ ณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมค่ะ ขณะที่สถานการณ์แรงงานเดินทางเข้าออกในพื้นที่ชายแดนจันทบุรีนั้นไม่พบการแหกกลับของแรงงานค่ะ พบเพียงการเดินทางกลับด้วยความเป็นห่วงของครอบครัวที่อยู่ทางฝั่งกัมพูชาเท่านั้นค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะมีการคาดหวังให้การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมระหว่างไทยกัมพูชาในวันนี้จะช่วยขับเคลื่อนให้เกิดความชัดเจน พูดคุยกันด้วยสันติวิธี คืนความปกติสู่พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะขณะที่แรงงานชาวกัมพูชารายหนึ่ง ทำงานแผงผลไม้อยู่ที่ตลาดผลไม้เนินสูงอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีค่ะ เดินทางมารอข้ามแดนพร้อมครอบครัว โดยเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ กระทั่งช่วงเช้าวันนี้ค่ะ วันที่ 14 มิถุนายน 2568 เตรียมพาครอบครัวเดินทางกลับที่จังหวัดบันเตียนเมียนเจย หลังจากแผงทุเรียนปิดเรียบร้อยและได้รับข่าวสารจากประเทศบ้านเกิดว่าให้เดินทางกลับค่ะ โดยนางเฟืองเรนค่ะ วัย 32 ปี หญิงชาวกัมพูชา ยอมรับว่าอยู่ประเทศไทยมาราว 10 ปีแล้ว ทำงานทั้งภาคเกษตรกรรม และลงผลไม้ ยืนยันว่าหากมีโอกาสและสถานการณ์ดีขึ้น ก็จะกลับมาทำงานที่ประเทศไทยอีกครั้งค่ะด้านนายสมพรเจน พ่อค้าขายของชำตลาดบ้านแหลม ที่ค้าขายมาที่นี่มากกว่า 20 ปีแล้วนะคะ มองว่ายังมีความมั่นใจที่จะค้าขายค่ะ และเปิดร้านตามปกติค่ะ เพราะการซื้อขายของผู้คนที่เดินทางเข้าออก ยังมีตามปกติค่ะ อาจจะมีสินค้าบางอย่างที่ไม่มีวางจำหน่าย เนื่องจากไม่สามารถผ่านข้ามแดนมาได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ในฐานะคนค้าขายก็มีการคาดหวังกับการประชุม JBC ในวันนี้ค่ะ เพราะอยากให้ทั้งสองประเทศพูดคุยกันโดยสันติ และกลับมาปกติโดยเร็วค่ะ ในส่วนของพนักงานขับรถส่งสินค้าขนาดใหญ่ ต้นทางจากท่าเรือแหลมฉบัง ถึงจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมค่ะ ที่รอผ่านข้ามแดนมาแล้ว 24 ชั่วโมง ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ ว่าจะได้ผ่านข้ามแดนช่วงเวลาใด โดยยอมรับว่าต้องรอไปก่อนซึ่งหากหลายคืนคงจะไม่ไหว เพราะรถมีงาน และถ้าอยู่ค้างคืนรออยู่ที่ด่านบ้านแหลมก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้รับข้อมูลว่าจุดผ่อนปรนบ้านซับตารีได้มีการเปิดให้ข้ามแดนได้ จึงได้มีการพูดคุยและเตรียมเอกสารเพื่อที่จะเปลี่ยนเส้นทางออกไปยังจุดผ่อนปรนบ้านซับค่ะ อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ